ขอขอบคุณท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม รับฟัง และสนับสนุน Lao_Hai_Fang ครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ฟังทุกท่านจะดูโฆษณาให้เราด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้ต่อยอดและนำเรื่องราวต่างๆ มา Lao_Hai_Fang ต่อไปครับ ขอบคุณครับ เป็นปัญหาตามมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันที่มีแรงงานเถื่อนชาวเขมรและประเทศเพื่อนบ้าน ที่หลบหนีเข้ามาทำงานในประเทศไทยเป็นจำนวนมาก แล้วก็ยังไม่มีการปราบปรามอย่างจริงจังเสียทีจากเจ้าหน้าที่บ้านเมืองของไทย จนทำให้พวกที่หนีเข้าเมืองแบบผิดกฎหมายนี้ เต็มจนล้นบ้านล้นเมืองไปหมดแล้ว แล้วไทยก็ยังเสียงบประมาณเป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นเงินภาษีของคนไทยเอง และเงินที่กู้มาเพื่อที่จะดูแลคนไทย แต่กลับมาต้องเสียไปกับพวกแรงงานเถื่อนโดยความไม่จำเป็นเลย แล้วพวกเขมรที่แอบเข้ามาในไทย มันก็เริ่มทำพิษเสียแล้ว จากบทความนี้ของอาจารย์เดชาครับ ผมนั้นไม่สามารถที่จะ Lao_Hai_Fang ได้ทั้งหมดทุกถ้อยคำนะครับ และผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิป เพื่อที่จะให้ท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าไปอ่านได้เลยนะครับ ผมขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านโปรดใช้ดุลยพินิจและวิจารณญาณนะครับ เศษขยะในแผ่นดินไทย ที่คนไทยบางกลุ่มเป็นผู้สร้างมันขึ้นมา สิ่งที่คนไทยจะต้องรู้ในปี 2557 เจ้าหน้าที่ตำรวจและทหารไทยในตอนนั้น ได้ระดมกำลังไล่ล่าแรงงานชาวเขมรที่เข้าเมืองไทยแบบผิดกฎหมาย โดยล็อตแรกเจ้าหน้าที่สามารถจับกุมแรงงานเขมรเถื่อนได้มากกว่า 150,000 คนเลยทีเดียว และผลักดันส่งกลับประเทศเขมรในทันที และเตรียมที่จะผลักดันแรงงานเขมรเถื่อนอีกหลายแสนคนออกนอกประเทศไทยในล็อตที่ 2 ในตอนนั้นรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยของเขมรได้ออกมาตำหนิรัฐบาลไทยที่ส่งแรงงานเขมรเถื่อนจำนวนมากกลับประเทศเขมรในพื้นที่ชายแดนติดกัน ในตอนนั้นมีแรงงานเขมรเกิดอุบัติเหตุแล้วตายไป 8 คน บาดเจ็บอีก 10 คน จากที่เจ้าหน้าที่ของไทยได้นำแรงงานเถื่อนเหล่านี้ขึ้นรถเพื่อที่จะส่งกลับแล้วข้ามไปฝั่งชายแดนเขมร รัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยของเขมรได้ออกมาเรียกร้องให้รัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยของไทยและกองทัพไทยให้ออกมารับผิดชอบต่อการสูญเสียชีวิตของแรงงานเถื่อนพวกนี้ ตอนนี้เขมรเรียกร้องอะไรก็ได้หมดทุกอย่างจากผู้นำไทยในยุคนั้น จนทำให้เจ้าหน้าที่ของไทยเกิดความเบื่อหน่ายที่จะทำงานรับใช้แนวคิดของรัฐบาลในยุคนั้น เพราะมีคำสั่งให้ยุติการกวาดล้างชาวเขมรที่เป็นแรงงานเถื่อนที่หลบหนีเข้าในประเทศไทย แถมห้ามส่งแรงงานเถื่อนจำนวนมากที่เตรียมจะผลักดันออกนอกประเทศไปอีกหลายแสนคน นี่มันคือความอัปยศของรัฐบาลไทยในยุคนั้น แรงงานเขมรที่เข้ามาอย่างถูกต้องตามกฎหมายในปีพ.ศ. 2557 มีเพียงแค่ 80,000 คนเท่านั้น แต่ปัจจุบันพบว่ามีแรงงานเถื่อนชาวเขมรในประเทศไทย ซึ่งมากกว่า 900,000 คนเลยทีเดียว หลังจากการปฏิวัติรัฐประหารของทหาร เราก็ได้นายกรัฐมนตรีที่มาจากการปฏิวัติรัฐประหารขึ้นมาปกครองประเทศยาวนานถึง 8 ปี แต่ก็ไม่ได้จริงจังอะไรกับเรื่องแรงงานเถื่อนเท่าไหร่ ชาวเขมรก็เลยได้ใจ และนับจากปีพ.ศ. 2557 จนมาถึงปัจจุบัน ก็ปาเข้าไปถึง 9 ปีเต็มๆ ที่ทำให้แรงงานเถื่อนชาวเขมรได้พากันออกลูกหลานจนเต็มบ้านเต็มเมืองประเทศไทยไปหมด โดยเฉพาะเด็กๆที่คลอดออกมาจากแรงงานเถื่อนชาวเขมรพวกนี้ พบว่าภายใน 9 ปีมานี้ มีเด็กชาวเขมรที่เกิดในไทยสูงถึงกว่า 1,200,000 คนเลยทีเดียว และลูกๆของคนพวกนี้ก็ยังเป็นภาระหนักต่องบประมาณแผ่นดินของประเทศไทย ทั้งในด้านการศึกษา ด้านสาธารณสุข และสุขภาพของเด็กๆเหล่านี้ด้วย สรุปก็คือ คนไทยจะต้องเสียภาษีเพื่อเลี้ยงดูบุตรหลานของแรงงานเขมรเถื่อนเป็นจำนวนมากมาถึง 9 ปีเต็มๆ พวกเขมรเถื่อนเหล่านี้ได้เกิดขึ้นในประเทศไทย ก็เปรียบเสมือนเป็นขยะสังคมในแผ่นดินของไทย ที่เกิดจากผลไม้พิษที่มีพ่อแม่ญาติพี่น้องเป็นแรงงานเถื่อนชาวเขมร และหลบหนีเข้าออกประเทศไทยได้อย่างง่ายดาย แล้วหอบเงินของไทยกลับบ้านเพื่อไปสร้างฐานะให้ตนเองสุขสบายขึ้น แต่ลับหลังนั้นก็คอยเสี้ยมให้ญาติพี่น้องของตนเองเกลียดชังคนไทย และก็ยังขี้คุยว่าเจ้าหน้าที่ไทยทุกคนนั้นล้วนแต่เกรงกลัวต่อฮุนเซนผู้นำของพวกเขา จึงไม่มีเจ้าหน้าที่คนไหนในประเทศไทยที่กล้าจะมาแตะต้องแรงงานเถื่อนชาวเขมรได้ แค่นี้ยังไม่พอ ภาพที่เห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นในปัจจุบัน ว่าเขมรนั้นไม่เคยเกรงกลัวต่อประเทศไทยเลยก็คือ อุปทูตของเขมรก็ได้ออกคำสั่งให้ไทย เปิดให้มีโรงเรียนสอนภาษาเขมร ให้เด็กๆลูกหลานแรงงานเถื่อนของพวกเขมรด้วย ที่มีอยู่ในประเทศไทยเป็นจำนวนมากถึง 1,200,000 คน แถมยังออกคำสั่งห้ามผลักดันแรงงานเถื่อนชาวเขมรที่เป็นพ่อแม่ของเด็กๆพวกนี้กลับประเทศเขมรโดยเด็ดขาด เขมรไม่เกรงใจประเทศไทย และคนไทยทั้งประเทศก็ต้องทนทุกข์ เพราะต้องเสียเงินภาษีมาเลี้ยงดูแรงงานเขมรเถื่อนพวกนี้ไปตลอดชีวิต แถมไทยนั้นก็ต้องกู้หนี้ยืมสินจากต่างประเทศ ให้คนไทยและลูกหลานไทยทั้งชาติ แต่ลูกหลานพวกเขมรเถื่อนพวกนี้ที่อยู่ในประเทศไทย ก็ต้องถูกเลี้ยงดูไปด้วยอีกตลอดชาติ ขอขอบคุณบทความอาจารย์เดชา นฤนาถ ในความคิดของผมนะครับ ถ้าขืนเราปล่อยไปเป็นแบบนี้ มันจะไม่เป็นผลดีต่อประเทศไทยของเราเลยนะครับ ถ้ามันเป็นความจริงก็ควรจะแก้ไขปัญหาให้ไวที่สุด ถ้าปล่อยไว้นานๆ จะเป็นปัญหาตามมาอีกมากมายเลยทีเดียว อย่างเช่นปัจจุบันนี้ก็มีปัญหาให้เห็นอยู่แล้วด้วย ผมหวังว่าคลิปของผมนี้จะไปเข้าหูผู้ใหญ่บางท่านที่ยังคอยช่วยเหลือเขมรพวกนี้อยู่ อยากให้เห็นแก่ชาติบ้านเมืองมากกว่าพวกทาสเขมรที่จะมาคอยเป็นกาฝากของประเทศไทยอยู่ตลอดเวลา และมันไม่เป็นผลดีอะไรเลย ซึ่งมันก็ยังมองพวกเราว่าเป็นโจรอยู่ดี แล้วท่านผู้ฟังทุกท่านล่ะครับ มีความคิดเห็นเป็นประการใดครับ แชร์ความคิดความรู้สึกของท่านได้เสมอนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม รับฟัง และสนับสนุน Lao_Hai_Fang ครับ ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านมีความสุขสมหวังทุกประการ ขอให้รวยๆกันทุกท่านเลยนะครับ และกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งสำหรับท่านที่โอนเข้ามาในบัญชีของเรานะครับ เพื่อสนับสนุนช่อง Lao_Hai_Fang นี้ให้มีอยู่ต่อไปได้ครับ ขอบคุณครับ